สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูริชยาแซ่จุงนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องนลินค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกนะคะว่าหนูจะมาแนะนำเปียโนของหนู และก็จะมาเล่นเพลงให้เพื่อนๆฟังไปพร้อมๆกับหนูนะคะ และก็ให้คุณพ่อเป็นตากล้องถ่ายนะคะ ว่ามาดูกันว่าเราจะต้องหยุดคลิปและก็ทำไหวไหมมา
คลิปแล้วก็ทำไหวไหมวะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้เล่นเพลงอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
Okay. Yeah.